สีชมพู11เขียว11ค่ะ สีชมพู12เขียว12ค่ะ สีชมพู13เขียว13ค่ะ สีชมพู14เขียว14ค่ะ สีชมพู15เขียว15ค่ะ สีชมพู16เขียว16ค่ะ สีชมพู17เขียว สีชมพู17คะแนนค่ะ
ว้าว
สีชมพู18ค่ะ
18
สีชมพู19ค่ะ สีชมพู20ค่ะ
ไม่หมด
สีชมพู21ค่ะ
เออขาดเลย
สีชมพู22ค่ะ หมดแล้วนะคะ และคะแนนกองเชียร์ของเรา ผู้ที่ชนะได้แก่สีชมพูชนะ
เย้
สีชมพูชนะด้วยคะแนน22คะแนนและสีเขียว17คะแนนค่ะ
โอ้โห เย้